ซื้อมา
วันนี้น้องสุพรรษามาเยี่ยมพี่ครีมนะคะ น้องสุพรรษากับแม่ลิลลี่
โอ้ย
น้องครีมบอกว่าแม่ลิลลี่แย่งหญ้าอ่อนหนูกินหมดแล้ว
เออจนตัวที่ ว่ากันน้อยบ่ยกโลเลย
ทำเป็นมาขึ้นทีเลยต้นกัน
น้องไปน้องวาวถ้าว่าจะไม่ไปต่อจะไปเลย น้องก็มันไปเลย
อะแอะแอะสุพรรษานมใครเอ่ย นมพี่ครีมนะคะ
แต่งคลิปย่อยก็ดื่มแล้ว
แต่ไม่อ่านไทยด้วยนะ
เอาคลิปวันคลิปเลย เราบอกเออแต่งวันคลิปเลย
โอ้ดูสุพรรษาจะกินนมพี่ครีมนะคะนึกว่านมของแม่เขา
โอ้จ้านะ
ฮะ ไม่แต่งไพ่
ไม่นะ ฮะ
ไม่แต่งไพ่
ไม่นะ
เออ
นี่เราเคยนั่งกัน
ครีมไม่ครีมรักน้องหน่อยครีม
ใครมาเออนู่นลูกเลี้ยงช้างนู่น ทำไมยังอมนู่นที่ ใครมาเออควานช้างคนหน่อย
จ้าเอ๋ควานช้างตัวน้อยจ้าเอ๋สวัสดีครับก่อนน้องโอมสวัสดีครับก่อน
ควานช้างสุพรรษา สวัสดีครับลูกลูกัสวัสดีครับแล้ว
คร บ
เอ
<laughs>
อดูขอดูดูขอน้องสุพรรษา ขอขอ
ตอนนี้พ่อควานกำลังจะลงหญ้าไว้ในร่มนะคะจะได้ทานได้หลายวัน
ไอ้กันชิมกันเตออ่อนมาเราเด้อ
อืมโอเค
แกงโดมเราหน้ามือโอ้โห ไอ้ปูนเดียวจะมาทวี
สุพรรษามาหาพี่ครีมหน่อย
นี่ตัวนี้ไปดูลำไผ่นั่นว่าเนี่ย ลำไผ่ง่าย
ไอ้เห็นตัวอ่อนมือถือจัง
ดูไปที่ตัวจะในเรื่องคือมันมันเอาแต่งว่ารักไป
แต่มาลักในโดมที่เราจำยังไงวัดสวรรค์ละ
ลกรอให้หอบจอยเบอร์ดีนะ
ไม่พรุ่งนี้ไงวันนี้
อ๋อ
วันนี้จะให้จีแตงโดอันที่ชื่อละ
อ๋อโอเคโอเค อ่ะอ่ะ เหมือนพี่ครีมจะเล่นซ่อนแอบกับน้องสุพรรษานะคะ
นี่จะมีคืน เฮ้ยไม่
โอ้โอหันหน้าเข้าหากันแล้วนะคะ พี่ครีมกับน้องสุพรรษา อาครีมทำไมไม่รักน้องหน่อยครีม อ่ะ อืมอืม
ของละมานะคือ เฮ้ยไอ้ลือจุแก้วลอยอยู่
แม่ลิลลี่จะแย่งหญ้าของน้องครีมกินแล้วนะ แต่ว่าน้องครีมเราไม่หวงค่ะแบ่งกันกิน
จะช่วยกันนะตังมา
ได้แล้ว แต่แล้วก็ได้แล้วก็ได้
อืมอืมอืม
ดีเลยในใจดี
รักหยอกหยอก พอรู้ว่าน้องจะไปก็จะร้องนะคะ แฮะอย่าทำน้องเด้อครีม อาการของพี่ครีมเวลาน้องสุพรรษาหนีจากนะคะ ก็จะ คิดถึงหน่อยๆ นางก็จะออกอาการประมาณนี้ค่ะ วนซ้ายวนขวา คิดถึงน้องสุพรรษานะคะ
บายบายยกหัวด้วยบายบายแล้วยกหัวด้วยแล้วบายบาย
อ่ะ
บายบายดีๆเลยบายบายแล้ว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก
บายบ็าย
อ่ามาให้ชมความน่ารักแค่นี้นะคะ
บายบายแล้วบายบายลูกบายบาย
ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้องอ่า
บายบายหน่อย
ลินลินน้องครีม family ด้วยนะคะ
ยกมือหน่อยบายบายแล้ว บายบา
กดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ
ย บายบายแล้ว บายบา
อาครีมบ๊ายบาย
ย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวยๆแล้ว สวยๆสวัสดีค่ะ สวยๆแล้วสวัสดีค่ะ ค่ะ